I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh,
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แข้งหงส์แดงในนามทีมชาติส่งโปรแกรมรับใช้ทีมชาติ สิบเจ็ด ดาวเตะลิเวอร์พูลในเนชั่นลีกคัดฟุตบอลโลกและศึกเอฟคอน สำหรับโปรแกรมนักเตะของบรรดาแข้งหงส์แดงลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษนะครับที่ถูกเรียกตัวรับใช้ทีมชาติทั้งคิวยูฟ่าเนชั่นลีกยูโร สองพันยี่สิบ รอบเพลย์ออฟฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและทัวร์นาเมนต์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นรอบคัดเลือก เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับเพิ่งได้รับบาดเจ็บจากเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จำเป็นต้องถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษแต่เกเรต เซาธ์เกตก็ยังมีดาวเตะหงส์แดงในทัพสิงโตคำรามอังกฤษดิกาโจโกเมสและจอร์แดนแฮนเดอร์สัน คาวคิมเคเลอร์นะครับของไอร์แลนด์ก็มีชื่อติดทัพยักษ์เขียวกับโปรแกรมกระชับมิตรกับอังกฤษต่อด้วยยูฟ่าเนชั่นลีกกับเวลส์และบัลแกเรียนะฮะ ส่วนอลิสันเบเกอร์กับโรเบโตเฟอร์มิโนติดทีมชาติบราซิลอยู่ในทัพเซเลซาวมีคิวเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกประทะเวเนซุเอลาตามด้วยอุรุกวัย คีแมนคนสำคัญอย่างโมเมดซาลาห์ทีมชาติอียิปต์กับซาดิโอมาเน่กับทีมชาติเซเนกัล จะไปช่วยทีมชาติในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นโดยทัพมัมมี่จะหวดโตโกสองนัดทั้งเหย้าและเยือนส่วนสิงโตแห่งเตลังกาจะเตะเหย้าเยือนติดต่อกันกับทีมกินีบิซาว ดาบีเกต้านะครับทีมชาติกินีมีโปรแกรมเตะกับซาร์ เหย้าและเยือนในศึก เอฟคอนนะฮะขณะที่คาคุมิมินามิโนะ ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับก็มีชื่อทัพซามูไรบลูนะฮะในเกมอุ่นเครื่องดวลกับปานามาและเม็กซิโก ขยับมาที่ในภาคพื้นยุโรปจินี่วานดิรุมเนเธอร์แลนด์จะได้โชว์ฝีเท้ากับรายการยูฟ่าเนชั่นลีกเช่นเดียวกับติโกโชต้าของโปรตุเกสคอสตาเซมิกาสกรีซและชดันชากิลีจากสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนเอ็ดดี้โรเบอร์สันนะครับทีมชาติสกอตแลนด์มีโอกาสได้ฟาดแข่งกับมาโกกุยิตของเซอร์เบีย ในเกมเยือนเพลย์ออฟศึกยูโร สองพันยี่สิบ และเนโกวิลเลียมกับแฮร์รี่วิลสันในทีมชาติเวลส์ก็มีชื่ออยู่ในทีมชุดกระชับมิตรกับสหรัฐอเมริกาและศึกเนชั่นลีกกับสาธารณรัฐไอร์แลนด์และฟินแลนด์ นอกจากนั้นเหล่านักเตะเยาวชนของเรดเมชินที่มีชื่อติดทีมชาติก็ได้แก่เคอร์ติส โจน ริสวิลเลียม อังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับฮาวิเอเลียตเลตันสจวตอังกฤษชุด ยู สิบเก้า และจาเรลคาฮวนซาร์ อังกฤษชุด ยู สิบแปด ปีนะครับ นี่คือนักเตะของลิเวอร์พูลสิบเจ็ด คนนะฮะที่ติดทีมชาตินะครับไปรับใช้ทีมชาติเยอะเลยนะครับก็ขอให้กลับมาโดยไม่รับบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนทนานร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับอดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลร่วมโพสต์อะไรสนามเมนวูด สนามซ้อมอันโด่งดังของสโมสรเก่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับเตรียมย้ายไปซ้อมที่ แอคซ่า Training Center เพื่อให้ทีมชุดใหญ่กับชุดเยาวชนได้ฝึกซ้อมที่เดียวกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งเป็นนโยบายของเจอร์เก้นคล็อปสำหรับเมนวูดนะครับมีประวัติศาสตร์มากมาย โดยล็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับพร้อมโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาพร้อมรูปในชุดซ้อมของทีมสมัยค้าแข้งพร้อมกับบรรยายยาวเหยียดเลยนะครับ มันเริ่มต้นตั้งแต่เป็นเด็กจนดึกดื่นหลายครั้งเพียงแค่ลงจากรถเพื่อชื่นชมความสุขจากทางหลวงไปยังมากาและรัชผ่านไปยังยีส ตอนนั้นมากมายเปล่งประกายผ่านประตูนั้น ผมอยู่ที่นั่นด้วยความภาคภูมิใจที่ผมจะพูดว่า นี่ตลอดชีวิตของผมที่ได้เล่นที่นี่ความทรงจำมากมายเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นเดลกริสอีแวนรอนนี่โมเรนส์ผู้ยิ่งใหญ่สภาพอันบริสุทธิ์ของสิ่งที่ครั้งหนึ่งคือโคลนตม บ้านอันสวยงามที่เราเรียกมิลวูด สำหรับร็อบบี้ฟาวเลอร์นะครับพังตะข่ายให้กับทีมลิเวอร์พูลรวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบสามประตูรั้งอยู่ในอันดับที่หกของดาวยิงตลอดกาลสโมสรนะครับก็โพสต์อำลาเมลวูดครั้งสุดท้ายนะฮะก็จะย้ายที่ฝึกซ้อมใหม่นะครับก็เป็นความทรงจำที่มิอาจลืมเลือนนะครับ ตัดสินใจพลาดตลกนะแฟนหงแดงเผยท่าทีหลังเจอร์เก้นคล็อปปฏิเสธที่จะขายแข้งรายนี้ สาวกหงแดงลิเวอร์พูลนะครับแชมป์พรีเมียร์อังกฤษออกมาแสดงความไม่พอใจหลังรู้ว่าเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมเฮฟวี่เมทัลปฏิเสธขายแข้งรายนี้ออกจากทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ ลิเวอร์พูลอาจจะปลื้มปริ่มกับผลงานหรือว่าผลกระทบต่อทีมที่มีแนวรุกอย่างดิโก้โจต้าที่ทำไปแล้วหกประตูจากห้าเกมหลังสุดที่ลงสนามกับหงแดงเขาย้ายมาจากวูล์ฟแฮมป์ตันในราคาสี่สิบเอ็ดล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์โดยที่มีคีเชนาฟูฟาย้ายไปมิลเลนเนียมสเตเดียมแบบสวนทางการซึ่งปัจจุบันลิเวอร์พูลอาจรู้สึกเหมือนเป็นผู้ชนะเพราะโชต้าอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในขณะที่ฮูฟาได้ลงเล่นพรีเมียร์ลีกแค่ยี่สิบเก้านาทีเท่านั้นกับทัพหมาป่าแม้ว่าในความเป็นจริงแล้วแข้งในวัยสิบแปดปีจะถูกวางให้เป็นนักเตะที่เป็นอนาคตของทีมมากกว่า แต่เมื่อกลางสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดอะไทม์รายงานมาว่าความเป็นจริงแล้วสถานการณ์ดังกล่าวนี้อาจจะแตกต่างกันออกไปมากๆเมื่อความจริงแล้วว่าวูฟแฮมตันนะครับมุ่งเป้าไปที่ปราการหลังของลิเวอร์พูลคนหนึ่งก่อนที่จะเซ็นสัญญาฮูแฟร์พวกเขาอ้างว่าวูฟได้ติดต่อขอเซ็นสัญญาแบ็คขวาอย่างเนโกวิลเลียมโดยมองว่าจะให้ไปแทนที่แมสโดโฮตี้ที่ย้ายไปท็อตแนมฮอสเปอร์ ท่านี้แข้งชาเวลได้ลงเล่นชุดแรกสิบเอ็ดเกมเมื่อฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ก็ลงเล่นไปแล้วสี่เกมและเจอร์เก้นคล็อปดูเหมือนว่าจะให้ความชื่นชอบแข้งรายนี้เป็นอย่างมากโดยตั้งสมญานามให้เขาว่าเครื่องจักรเมื่อเดือนสิงหาคม จาก At Anfield Edition ลิเวอร์พูลปฏิเสธการทับทางจากวูล์ฟแฮมป์ตันเพื่อเซ็นสัญญากับเนโกวิลเลียมในระหว่างการเจรจากับติโก้โชต้าพร้อมกับสอบถามเกี่ยวกับเรียนซูสเตอร์ก็โดนบอกปัดจากนั้นสโมสรแห่งมิลานก็เซ็นสัญญาคีจานาฮูฟา แอดบัญชีทวิตเตอร์พอจอย ทันทีที่แฟนๆลิเวอร์พูลเห็นข่าวนี้นะครับก็มีบางคนที่เชื่อว่าความจริงแล้วฮูแฟร์เก่งกว่าวิลเลียมมากๆและที่สุดแล้วหงแดงก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในดีลนี้บางคนก็คิดว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดและมองว่าสโมสรทำเรื่องน่าตลกเพราะพวกเขามีความหวังในตัวฮูแฟร์สูงกว่าวิลเลียมในเรื่องของการเคลื่อนเกมไปข้างหน้าโดยมีความคิดเห็นอย่างเช่น พวกคุณหมายความว่าอย่างไรเราสามารถเก็บฮูแฟร์และขายวิลเลียมทำไมเราถึงไม่ทำ ฮูแฟร์เก่งกว่าวิลเลียมเยอะมาก โทษทีนะฉันคิดว่าคีจานาเก่งกว่าเนโกเนโกสู้ไม่ไหวแล้วเมื่อเขาโดนเพรสซิ่งหนัก เราแพ้แล้วในเดี๋ยวนี้ ตัดสินใจผิดพลาด เป็นฉันคงขายเขาแทนที่จะเป็นคีจานาฮูแฟร์เป็นบ้าอะไรเราทำแบบนั้นไปได้อย่างไร เราน่าจะเก็บฮูแฟร์แทน นั่นคือการตัดสินใจที่ตลกควรเป็นอีกอย่างแทนนะ เราจะเก็บฮูแฟร์ไว้แทนเนโกร ผมไม่ได้เกลียดเนโกรนะเพราะผมคิดว่าเขาดีใช้ได้แต่ฮูแฟร์ดีกว่าคิดว่าอย่างนั้นนะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นนะฮะของแฟนบอลนะครับที่ทวิตกันใน Twitter นะฮะ ดิโก้โจต้าฉุนไม่ได้อัพค่าพลังในฟีฟ่า ยี่สิบเอ็ด ดิโก้โจต้าหัวหอกฟอร์มฮอตของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับถึงกับฉุนไม่ได้อัพค่าพลังในเกมฟีฟ่า ยี่สิบเอ็ด ทั้งที่เขาทำงานได้อย่างโดดเด่นตลอดซีซั่นก่อน ดิโก้โจต้าหัวหอกฟอร์มฮอตของลิเวอร์พูลทีมแกร่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไม่แฮปปี้อย่างแรงกับเรตติ้งหรือค่าพลังตัวเองในเกมฟีฟ่า ยี่สิบเอ็ด หลังผู้ผลิตเกมซีรีส์ดังกล่าวนะครับอย่าง อี เอ Sport ไม่ยอมเพิ่มค่าพลังให้กับเขาในฤดูกาลนี้ โจต้าเพิ่งย้ายจากวูล์ฟแฮมป์ตันวันเริ่มมาอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ทำงานได้อย่างโดดเด่นกับหมาป่าในศึกยูโรปาลีกในซีซั่นก่อนซึ่งเพิ่งระเบิดฟอร์มสุดยอดในการทำแฮตทริกใส่อาตาลันตาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ทว่า e-sport กลับไม่สนใจ และคงค่าพลังของเขาเอาไว้ที่ แปดสิบ เท่าเหมือนเดิมในฟีฟ่า ยี่สิบ จนทำให้ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสเกิดอาการไม่สบอารมณ์ดังกล่าว ผมคิดว่า อี เอ คงเซอร์ไพรส์เมื่อผมย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูล พวกเขาคิดว่าผมจะอยู่กับวูฟต่อไปและไม่ได้ใส่ใจจะอัปเกรดการ์ดของผมเลย ผมเก็บข้อมูลจากฤดูกาลก่อนเอาไว้และถึงแม้ว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดในยูโรปาลีกพวกเขาก็ยังไม่สนใจตราบใดที่พวกเขายังคงส่งการ์ดเรตติ้ง เก้าสิบเก้า ให้ผมเหมือนกับนักเตะอาชีพทุกคนผมก็ยังแฮปปี้อยู่นะโชต้ากล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะฮะ